เวลาคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย แล้วมันเห็นว่า organic farming เกษตรอินทรีย์เนี่ยคุณ คุณชอบ Product พวกนี้ไหม หรือคุณ anti หรือคุณแค่ไม่ได้แคร์ไม่ได้สน
เอ่อ ผมเองเห็นอินทรีย์ก็โอเค
อ่าโอเค ไม่ว่าอะไร
เพราะว่าผมเข้าใจว่าผักทุกอย่างหรือว่าเคมีผักทั่วๆไปเนี่ยมันปลอดภัยเท่ากัน
อ่าฮะ
อ่ะยกตัวอย่างว่ายาไอ้ผักถั่วฝักยาวอินทรีย์กับถั่วฝักยาวไม่อินทรีย์
ครับ
โอโอเคดูแล้วอินทรีย์เหมือนจะดูดีแต่จริงๆแล้วความจริงแล้วคุณกินกี่ชิ้น
อ่าน่ากินน่ากิน
เรากินผักถั่วฝักยาวกี่ชิ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะพริก เราตำมาเราจิ้มนะไม่ได้กินเป็นเม็ดๆด้วยซ้ำคือเอาความจริงมาคุยกันสิ
ครับ เอาเอาความจริงอะไรอย่าอย่าอย่าเวอร์
เอออย่าอย่าโลกสวย
อ่า
เกษตรอินทรีย์ดีไหมดี
ดี
บ้านผมทำไหมทำแต่ไม่เคยโปรโมทว่าตัวเองทำเกษตรอินทรีย์และไม่เคยสนใจเรื่องขาย
ไม่ไม่ต้องทำเป็นเหมือนคุณดีกว่าคนอื่น
อ่ะไม่ต้องผมก็ทำเกษตรปลอดภัยเพราะอะไรผมมองว่าผมอยู่ได้ด้วยเกษตรอุตสาหกรรม
อ่า
เกษตรไอ้ที่ผมคือปลูกแล้ว คือผมไม่ได้ใช้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์
อือฮึ
ผมใช้มาตรฐานมกอ
อ่าฮะ
มาตรฐานเอง